สวัสดีค่ะ student ในชั่วโมงนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนกันในวันนี้นะคะ เราจะไปทำการลับสมองกันก่อนเลยค่ะ เหมือนเดิมนะคะสำหรับการลับสมองของเราจะทำในแอปพลิเคชัน WordWall เช่นเดิมค่ะ โดยที่ครูประจำชั้นจะเป็นคนส่งลิงก์ให้กับนักเรียนนะคะ และ topic ที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือ การแลกเงินค่ะ หรือภาษาอังกฤษว่า exchange money สำหรับเงินเหรียญและธนบัตรนะคะ เราสามารถแลกเปลี่ยนกันได้ โดยจำนวนเงินที่นำไปแลกนั้น กับจำนวนเงินที่ได้รับจะต้องมีค่าเท่ากันค่ะ ก่อนที่เราจะทำการแลกเงินนะคะ เราก็จะต้องทราบค่าของเงินก่อนค่ะว่าเงินแต่ละชนิดนั้นมีค่าเท่ากับเท่าไหร่กันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ธนบัตร หนึ่งพัน บาท หนึ่งฉบับ มีค่า หนึ่งพัน บาท ธนบัตร ห้าร้อย บาท หนึ่งฉบับ มีค่า ห้าร้อย บาท ธนบัตร หนึ่งร้อย บาท หนึ่งฉบับ มีค่า หนึ่งร้อย บาท ธนบัตร ห้าสิบ บาท หนึ่งฉบับ มีค่า ห้าสิบ บาท และธนบัตร ยี่สิบ บาท หนึ่งฉบับ มีค่า ยี่สิบ บาท ต่อไปค่ะ เหรียญ สิบ บาท หนึ่งเหรียญ มีค่า สิบ บาท เหรียญ ห้า บาท หนึ่งเหรียญ มีค่า ห้า บาท เหรียญ สอง บาท หนึ่งเหรียญ มีค่า สอง บาท เหรียญ หนึ่ง บาท หนึ่งเหรียญ มีค่า หนึ่ง บาท เหรียญ ห้าสิบ สตางค์ หนึ่งเหรียญ มีค่า ห้าสิบ สตางค์ และสุดท้ายค่ะ เหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ หนึ่งเหรียญ มีค่า ยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ นี่คือค่าของเงินแต่ละชนิดนะคะ เมื่อเราทราบค่าของเงินแต่ละชนิดแล้ว เราก็ไปทำการแลกเงินกันเลยค่ะ ตัวอย่างแรกค่ะ เหรียญ ห้า บาท หนึ่งเหรียญ แลกเหรียญ หนึ่ง บาทได้กี่เหรียญคะ อันดับแรก เราทราบแล้วว่าเหรียญ หนึ่ง บาท หนึ่งเหรียญ มีค่า หนึ่ง บาท ดังนั้นถ้าเหรียญ หนึ่ง บาท ห้า เหรียญ ก็มีค่า ห้า บาท ซึ่งมันก็เท่ากับเหรียญ ห้า บาท หนึ่งเหรียญนั่นเองค่ะ ดังนั้น เหรียญ ห้า บาท หนึ่งเหรียญ จึงสามารถแลกเป็นเงินเหรียญบาทได้ทั้งหมด ห้า เหรียญนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เหรียญสิบบาทสองเหรียญแลกเหรียญห้าบาทได้กี่เหรียญคะ เหรียญสิบบาทหนึ่งเหรียญสามารถแลกเหรียญห้าบาทได้สองเหรียญ เพราะเหรียญห้าบาทหนึ่งเหรียญมีค่าห้าบาท ถ้าสองเหรียญรวมกันก็จะได้เท่ากับสิบบาท ซึ่งมันเท่ากับเหรียญสิบบาทหนึ่งเหรียญ ดังนั้นเหรียญสิบบาทสองเหรียญจึงสามารถแลกเหรียญห้าบาทได้ทั้งหมดสี่เหรียญนั่นเองค่ะ ข้อควรจำค่ะ เหรียญห้าสิบสตางค์สองเหรียญจะเท่ากับเหรียญหนึ่งบาทหนึ่งเหรียญค่ะ และเหรียญยี่สิบห้าสตางค์สี่เหรียญจะมีค่าเท่ากับเหรียญหนึ่งบาทหนึ่งเหรียญค่ะ ดังนั้นเราก็จะได้ว่าหนึ่งบาทมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยสตางค์นั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างถัดไปค่ะ เหรียญห้าสิบสตางค์สิบเหรียญแลกเหรียญห้าบาทได้กี่เหรียญ เราทราบมาแล้วว่าเหรียญห้าสิบสตางค์สองเหรียญมันมีค่าเท่ากับหนึ่งบาท ถ้าเป็นเหรียญห้าสิบสตางค์สี่เหรียญก็จะมีค่าเท่ากับสองบาท เหรียญห้าสิบสตางค์หกเหรียญก็จะมีค่าเท่ากับสามบาท ต่อไปค่ะ เหรียญห้าสิบสตางค์แปดเหรียญมีค่าเท่ากับสี่บาท เหรียญห้าสิบสตางค์สิบเหรียญจึงมีค่าเท่ากับห้าบาท ดังนั้นเราจะได้ว่าเหรียญห้าสิบสตางค์สิบเหรียญมีค่าเท่ากับเหรียญห้าบาทหนึ่งเหรียญ นั่นก็คือเหรียญห้าสิบสตางค์สิบเหรียญสามารถแลกเหรียญห้าบาทได้หนึ่งเหรียญนั่นเองค่ะ ตัวอย่างถัดไปค่ะ เหรียญสองบาทห้าเหรียญแลกเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ได้กี่เหรียญคะ อันดับแรกเราก็ต้องหาก่อนค่ะว่าเหรียญสองบาทห้าเหรียญเป็นเงินเท่าไหร่ เราทราบแล้วว่าเหรียญสองบาทหนึ่งเหรียญมีค่าเท่ากับสองบาท ดังนั้นเหรียญสองบาทห้าเหรียญจึงมีค่าเท่ากับสิบบาทค่ะ ต่อไปค่ะ เราทราบว่าเหรียญยี่สิบห้าสตางค์สี่เหรียญมันเท่ากับหนึ่งบาท แล้วเหรียญยี่สิบห้าสตางค์กี่เหรียญล่ะคะ จึงจะเท่ากับสิบบาท เดี๋ยวเราไปหากันต่อเลยค่ะ เมื่อสักครู่เราได้ว่าเหรียญยี่สิบห้าสตางค์สี่เหรียญเท่ากับหนึ่งบาท ถ้าเพิ่มเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ไปอีกสี่เหรียญก็จะกลายเป็นสองบาท เพิ่มไปอีกสี่เหรียญก็จะกลายเป็นสามบาท ต่อไปเราก็เพิ่มเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ไปอีกสี่เหรียญ เดิมมีอยู่สิบสองเหรียญ เพิ่มไปอีกสี่เหรียญก็จะกลายเป็นสิบหกเหรียญ เราก็จะได้ว่าเหรียญยี่สิบห้าสตางค์สิบหกเหรียญเท่ากับเงินสี่บาท และต่อไปก็เพิ่มไปอีกสี่เหรียญ จากเดิมมีอยู่สิบหกเหรียญ เพิ่มไปอีกสี่เหรียญ ก็จะกลายเป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ทั้งหมดยี่สิบเหรียญ มีค่าเท่ากับห้าบาท เราต้องการทราบว่าเหรียญยี่สิบห้าสตางค์กี่เหรียญจึงจะมีค่าเท่ากับสิบบาท เมื่อสักครู่เราได้แล้วว่า เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ยี่สิบเหรียญมันเท่ากับห้าบาท เราก็เพิ่มไปอีกยี่สิบเหรียญก็จะกลายเป็นเงินห้าบาท ห้าบาทบวกห้าบาทก็เท่ากับสิบบาท เราก็จะได้เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ทั้งหมดสี่สิบเหรียญเท่ากับสิบบาทนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ธนบัตรหนึ่งร้อยบาทหนึ่งฉบับ แลกธนบัตรยี่สิบบาทได้กี่ฉบับเอ่ย เราทราบแล้วว่าธนบัตรยี่สิบบาทหนึ่งฉบับ เป็นเงินยี่สิบบาท ถ้าธนบัตรยี่สิบบาทสองฉบับก็เป็นเงินสี่สิบบาท ธนบัตรยี่สิบบาทสามฉบับก็เป็นเงินหกสิบบาท ธนบัตรยี่สิบบาทสี่ฉบับเป็นเงินแปดสิบบาท และธนบัตรยี่สิบบาทห้าฉบับเป็นเงินหนึ่งร้อยบาท เราต้องการทราบว่าธนบัตรหนึ่งร้อยบาทหนึ่งฉบับ แลกธนบัตรยี่สิบบาทได้กี่ฉบับ ธนบัตรหนึ่งร้อยบาทหนึ่งฉบับมันมีค่าหนึ่งร้อยบาท มันก็สามารถแลกธนบัตรยี่สิบบาทได้ทั้งหมดห้าฉบับนั่นเองค่ะ ตัวอย่างถัดไปค่ะ ธนบัตรห้าร้อยบาทหกฉบับ แลกธนบัตร หนึ่งพัน บาทได้กี่ฉบับคะ ลองคิดเล่นๆดูค่ะ เราทราบมาแล้วว่าธนบัตรห้าร้อยบาทหนึ่งฉบับมันเท่ากับห้าร้อยบาท ถ้าสองฉบับก็เท่ากับ หนึ่งพัน บาท สามฉบับก็เท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อยบาท สี่ฉบับก็เท่ากับ สองพัน บาท ห้าฉบับก็เท่ากับ สองพันห้าร้อย บาท หกฉบับก็เท่ากับ สามพัน บาท เราก็จะได้ว่าธนบัตรห้าร้อยบาทหกฉบับเท่ากับ สามพัน บาท ต่อไปเราก็มาหาว่าธนบัตร หนึ่งพัน บาทกี่ฉบับจึงจะได้เท่ากับ สามพัน บาท ซึ่งธนบัตร หนึ่งพัน บาท หนึ่งฉบับเท่ากับ หนึ่งพัน บาท ถ้าสองฉบับก็เท่ากับ สองพัน บาท สามฉบับก็จะเท่ากับ สามพัน บาท เราก็จะได้ว่าธนบัตรห้าร้อยบาทหกฉบับสามารถแลกธนบัตร หนึ่งพัน บาทได้ทั้งหมด สามฉบับนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการแลกเงินไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนสามารถรวมเงินและทราบค่าของเงินชนิดต่างๆเราก็จะสามารถแลกเงินได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ และแบบฝึกหัดของเราในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มที่สองค่ะ ในหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ อย่าลืมนะคะ เมื่อทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้ว ถ่ายรูปส่งงานที่โน้ตส่งงานของตนเองทุกครั้งค่ะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ